อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับอูรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับไม้ใหม่นะครับ Astrox แปดแปด ดี Pro นะครับ ตัวนี้เลยแบบโอ้โหร้อนแรงมากเลย แปดแปด ดี กับ แปดแปด เอส ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็คือจริงๆผมต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับ คราวที่แล้วนะครับ ผมก็รีวิวไอ้ตัว หนึ่งร้อย แซด ไปนะครับ ตัวนั้นก็ส่งต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วตียากเราอยากไปตัวใหม่นะครับ ก็กดผมครับใหม่มาเก่าต้องไปนะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างไม้ที่ไว้สำหรับตีคู่กับตีเดี่ยว มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมสมควรนะครับพอผมมาใช้ไม้แบตที่แบบตีคู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมไล่เรียงไปก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ตัวนี้ร้อนแรงมากเลยครับ โอ้โห สองตัวขายดีขายดีขายดีมากๆครับ หลายๆร้านก็หมดนะครับ หลายๆร้านที่ผมไปดิวมาโปรโมชั่นก็แตกต่างกันเยอะครับ ของแถมก็ค่อนข้างน้อย แล้วก็เป็นไม้ที่ของ Yonex อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ราคาขึ้นไปแตะ ห้าหกพัน เลยนะครับ อืม ค่อนข้างที่แบบ ส่วนใหญ่แล้ว Yonex อะราคาเนี่ยไม่ค่อยถึงขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ สามพัน สามพัน ปลายๆถึง สี่พัน นิดๆนะครับ ตัวนี้ก็ไปแตะถึง ห้าพัน เลย มันมีอะไรดี ลองมาไล่เรียงกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือแปดแปด Pro ไอเนี้ยผมอะห่อไปแล้ว มีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือว่าด้ามเนี่ย เห็นไหมครับ มันยาวขึ้น ด้ามจับนะครับ ตรงนี้ยาวขึ้นชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ กรวยทำให้สูงขึ้นนะครับ แต่ตัวไม้ความยาวของไม้เนี่ยก็ยังคงอยู่เท่าๆเดิมนะครับ ไม่ได้แบบคงไม่ได้ยาวไปกว่านี้ครับ โดยไม้แบตมาตรฐานนะครับ มาดูรอบๆนะครับ เป็นลายถ้าผมดูนะครับ เหมือนกับลายอวกาศประมาณนั้น ข้างๆก็จะมีพิมพ์นะครับ นี่ครับ E จุด B cap พัดนะครับ แล้วก็ Made in Japan มีเทคโนโลยีนามเหมือนเดิมนะครับ ก้านก็ค่อนข้างสลิมลงนะครับ จากตัวนี้ดูคอของ T-Joint นะครับ ตรงนี้ครับเป็นรูปตัว V ลงมาแล้ว แล้วก็เนี่ยครับนะครับ มันลู่ลงนะครับ ตรงนี้ก็จะหนานะครับ แล้วเนี่ยก็จะลู่ลงมานะครับ รอบๆนะครับ ให้ดูรอบๆ ก็เดี๋ยวนี้ Yonex นะครับ เอาเทคโนโลยีนะครับ มาเขียนไว้อยู่ตรงข้างๆขอบนะครับ อ่า นี่ครับ อาจจะมองลำบากนิดนึงนะครับ ก็เขาก็จะเขียนไว้ไว้ว่าไอ้ตรงนี้ครับ High Module กราไฟครับ ปกติตรงนี้เขาจะพิมพ์ไปที่ก้านครับ เดี๋ยวนี้ Yonex ก็ย้ายมาพิมพ์ตรงที่ขอบแทนนะครับ ก็ Extra Slim Shape นะครับ ก็คือไอหัวไม้เนี่ยเขาบอกอ้างมันก็จะเล็กลงนิดหนึ่งนะครับ กับเทคโนโลยี Volume Cut นะครับ ก็คืออ้างว่าตัดอากาศนิดหนึ่งครับ ถ้าแปลตรงตรงตัวนะครับ แต่มันค่อนข้างมองลำบากนิดหนึ่งนะครับ อ่า ไล่เรียงมาต่อเลยครับ Rotation นะครับ Rotation Generate System นะครับ ตัวนี้ก็ทำมาใหม่แล้วก็ตีลาย Astrox มานะครับ ออกเป็นสีทองดำนะครับ แล้วก็มีเขียวแซมๆ หัวไม้ก็เป็น Isometric นะครับ มันก็จะเป็นหัวตัด อ่า Isometric ถามว่าเป็นไง มันก็จะตัดตรงนี้นิดหนึ่ง เหมือนเป็นรูปไข่ แต่มันก็จะตัดตัดนิดหนึ่งหน้ากว้างนะครับ โดยครับ กว้างครับ พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับตัวหนึ่งร้อย แซด ก็ตัวนี้ก็กว้างกว่าเยอะนะครับ ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ข้างๆก็จะเขียนว่าหัวหนักนะครับ แล้วก็ก้าน ก้านยาวนะครับ สิบมิลลิเมตร จริงๆก็เป็นไม้มาตรฐานนะครับ แล้วตรงนี้ก็พิมพ์ Astrox นะครับ นั่นก็เป็นตัวพิมพ์เหมือนกันนะครับ Rotation Generation นะครับ ก็อ้างหมายถึงว่า Yonex เขาออกแบบว่าเขาจะถ่วงตรงนี้ ตรงนี้ก็เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ตรงนี้รู้สึกมันจะหนาๆ เนี่ยตรง T-joint นะครับ หนาๆ แล้วก็ก้านนี่ยาวขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าถ่วงตรงนี้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับ ลองไปเหวี่ยงๆดู อันนี้ผมขึ้น N จริงๆแล้วผมก็อยากได้ N ตัวใหม่ของเขานะครับ ที่เป็น X-Bow หกจุดสาม มิลนะครับ ก็เป็น N เส้นเล็กนะครับ แล้วก็เสียงเพราะมากๆเลยครับ แต่นี่ก็ไม่มีครับ ก็เลยเอาเลนหนึ่งในตัวที่เป็น หกจุดสาม มาแทน เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้น เอ็น ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็โชคดีที่มีโอกาสได้ไปลองตีก่อน ก่อนที่โควิดตัวใหม่มา โอ้ นี่ผมนี่ก็คือต้องบอกจริงว่าเป็นตำนานเลยครับ ไอ้หนึ่งร้อย แซด ที่ผมซื้อมาคราวที่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ตีครับ พอจะได้ตีนู่นนะครับ โอ้โห โควิดเข้าครับ เป็นเดือนเลยครับ หลายเดือนนะครับ กว่าจะได้ตีรอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปได้ตีกัน แต่ก็ต้องบอกว่าทำไมผมเนี่ยมันมาสภาพนี้ครับ พันแล้วก็คือว่า เหมือนกับรู้อะครับว่า เฮ้ย โควิดได้มาแล้ว ก็เลยแบบรีบไปดิวหาร้านดิวมา แล้วก็พันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกิฟเนี่ยผมจะรีวิวให้ ให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ ว่ามันทำไมผมใช้ตัวนี้แล้วมันดียังไง เพราะปกติเนี่ย ถ้าคุณเห็นนะ ผมก็จะใช้กิฟยางมาตลอด แล้วผมก็บอกให้กิฟผ้ามันไม่ค่อย work เดี๋ยวเนี่ยผมจะไว้รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับ บอกได้เบาครับ เบาเพราะว่าอะไรครับ ตัวนี้มัน สี่ ยู นะครับ สี่ ยู ขึ้นได้ประมาณแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ปอนด์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กรวยตัวนี้ที่ผมพันไว้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ มันก็จะเหมือนกับกรวยที่เป็น หนึ่งร้อย แซด แซด ตัวที่ผมใช้เลยครับ ก็คือ เขา Yonex ก็คิดค้นขึ้นมาว่าคนเราผู้เล่นน่ะ มันมีความหลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็คือด้ามจากตรงนี้เขาทำให้ยาวขึ้น บวกกับทำไอ้คอ กรวยตรงนี้ให้ยาวขึ้น ผมก็เพิ่งรู้ว่าครับว่าบางคนจับถึงนี่เลยนะครับ ก็หมายถึงว่าไอ้ตัวตรงเนี้ย ที่เขาทำให้ยาวขึ้นเนี่ย มันก็จะกระชับกับนิ้วตรงเนี้ย เวลาเนี่ยบางคนเนี่ย คือไม้เนี่ยมันยาวเนี่ยนะครับ ถ้าคุณขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ มันจะทำให้รู้สึกว่าไม้เนี่ยมันสั้นลง ในระหว่างที่ไอ้ตัวคอตรงนี้ครับ เหมือนมันจะสั้นลงครับ มันก็ทำให้เราแบบฟาดได้แบบ เร็วขึ้นการดาดหน้าเน็ตอะไรอย่างเงี้ยเร็วขึ้นโดยที่การที่เราขยับจับนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเคล็ดลับของ นักแบดนะครับ ก็คือว่าเวลาคุณเล่นหน้าเนี่ยเขาบอกว่า คุณอยู่หน้าหรือคุณเสิร์ฟเนี่ยคุณจับให้สั้นหน่อย ลูกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คุณ อยู่แดนหลังเนี่ย คุณก็จับ ปลายไม้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้การสวิงหรือ ให้ไม้เนี่ยมันดูยาวขึ้นแล้วเวลาคุณหวดไปเนี่ยครับ ด้วยน้ำหนักไม้หัวไม้ที่มันหนักนะครับ มันก็จะเริ่มเพิ่มแรงส่งได้มากขึ้น ถ้าคุณสังเกตนะครับ นักกีฬาบางคนนะครับเขาพันแค่นี้เอง อย่างหลิงตันคุณไปดูเลยครับ เขาเลาะไม้หมด แล้วเขาก็พันอยู่แค่นี้ หมายความว่าไงครับ เพราะเขาเล่นเดี่ยวนะครับ ต้องบอกว่าเล่นเดี่ยวกับเล่นคู่ต่างกัน นะครับ เล่นเดี่ยวก็อาศัยแบบ ชิงจังหวะกันนะครับ จะไม่ได้เร็วเป็นการทำจังหวะ ดาดวางโยนตบนะครับ นักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะ จับปลายไม้กันส่วนใหญ่ เพราะว่าลูกมันจะส่งได้ดีกว่า อันนี้ผม confirm ยืนยันนะครับ ว่าผมลองมาแล้ว แล้วผมก็หัดมาจนแบบ แทบจะ เกือบจะเป็นนิสัยนะครับ เวลาอยู่หลังผมก็จะจับ เนี่ยท้ายเลย ดีดส่งได้แรงแล้วก็ดีกว่าเวลาคุณจับตรงนี้ครับ มันมันชัดเจนครับ คุณจับกลางไม้กับจับปลายไม้เนี่ย การดีดส่งเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็ผมก็ได้ลองจับอย่างนี้ดูครับ แล้วก็ พยายามลองตีดูครับ ผมไม่ไม่เคยตีอย่างนี้นะครับ จับแล้วก็ตีแค่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็โอ้มันไวกว่า แล้วมันก็กดได้ดีกว่าจริง ๆ ด้วยนะครับ ก็พยายามฝึกดูอยู่นะครับ ถ้าคุณเห็น นักกีฬาครับ บางคนเขาก็จะขยับตรงนี้อยู่ตลอดเวลา เพื่อความเล่นที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ จุดที่เขายืนด้วยเนี่ย มันมันส่งผลมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบบ้านๆมามาตีเราจับกลางๆไม้อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมมันก็ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ ไม้ค่อนข้างเบานะครับ เพราะว่า สี่ ยู เนี่ย คือผมอะเล่นไม้หนักมาตลอด แล้วพอเล่นไม้หนักมาตลอด พอมาเจอไม้ที่เป็น สี่ ยู เมื่อเทียบกับ หนึ่งร้อย แซด แซด หนึ่งร้อย แซด แซด มีความ แน่นแล้วก็หนักกว่า ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ ตัวเนี้ยเบา เบากว่าเยอะเลยครับ เบา เบากว่าแบบ เห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวก็มี สูงกว่าเยอะเลย และด้วยที่มันเป็นไม้ที่ค่อนข้างตีง่ายครับ คุณสังเกตนะครับ ไม้เนี่ยหน้ามันกว้างมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้ตัว หนึ่งร้อย แซด แซด แม้ว่าจะ ไอ้ตรง sweet spot นะครับ ไอ้ตรงกลางเนี่ย แม้เขาจะบอกว่าให้มันจะเพิ่มกว้างขึ้นและตี มี ตีไม่แป๊กได้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตีแป๊กได้น้อยกว่า เพราะว่าหน้ามันกว้างกว่า นะครับ ก็ตีสบายกว่า เบาครับ ตบได้เรื่อยๆนะครับ ต้อง จุดเด่นเลยครับตัวนี้ลูกตบง่ายมาก เคาะลงแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บลงลงลงเลย แต่ถามว่าจะจิก แบบ อะไรถึงขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ คือคุณไม่ต้องมีข้อมือที่ดี หรือไม่ต้องสะบัดอะไรถูกอะ แต่คุณกดลูกลงได้ง่ายๆ ง่ายมากจริงๆนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว หนึ่งร้อย แซด แซด ที่ผมปล่อยไปเนี่ย ตัวนั้นก็ กดกว่า จิกกว่า แน่นกว่านะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันแน่นกว่า อาจจะเพราะด้วยก้านในตัวเนี้ย มันอ่อนกว่าตัวนั้นหน่อย แต่ก็ยังเป็นก้านแข็งนะครับเนี่ย ผมลองดัดดูครับ เนี่ย นะ นี่ครับ ก็ดัดได้น้อยนะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ ก็คือเวลาเล่นคู่กับเล่นเดี่ยวนะครับ ที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ทีแรกครับ เล่นเดี่ยวอ่ะ คือคุณมีเวลา เพราะคุณเจอแค่คนเดียว ตัวต่อตัว คุณมีเวลาคุณจะวะ คุณจะหยอด คุณจะวาง คุณจะดีดไปเนี่ย คุณมีเวลา แต่ถ้าคุณเล่นคู่เนี่ย คุณไม่มีเวลาหรอกครับ คุณส่งไปเสร็จปุ๊บอะ เหมือนกับคุณเจอสองรุมหนึ่ง คุณก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนคว้าลูก แล้วคนคว้าลูกสองคนเนี่ย ลักษณะการเล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะตบดาดมา บางคนก็อาจแตะวางอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาสวนกลับมาไวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม้เล่นคู่ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า มันคล่องตัวกว่า แล้วมันแบบ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ รับลูกได้ ทันใจกว่า ไม้เล่นเดี่ยว ไม้เล่นเดี่ยวจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมาคือหน้าไม้ก็จะช้าลงหน่อย ช้ากว่าความสัมผัส อะไรการตอบโต้มันก็ช้านิดหนึ่ง แต่ก็ไม่ ไม่ถึงกับขั้นที่แบบ ตอบโต้อะไรไม่ได้ บางทีมันเราก็จะรับอะไรไม่ ไม่ค่อยได้ เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ที่ผมสัมผัสมาส่วนไม้นี่มันก็จะ โหค่อนข้างทันใจ มันเบาแล้วมันก็แบบ ตึ๊บตับตึ๊บตับรู้ได้เลยว่า เฮ้ย อ๋อ เล่นคู่เนี่ย เราต้องการความรวดเร็ว มันไม่เหมือนเล่นเดี่ยวเราจะมีเวลาคิดมีเวลาปั้นลูกแต่งลูกนะครับแต่เล่นคู่เนี่ยโอ้แทบจะไม่มีเวลาเลยเวลาคุณเห็นนะครับดูตามคลิปครับตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวครับได้เลยครับ ก็ตีแนวหลังถ้าเทียบกับ ตบแนวหลังครับตัวนี้เหนื่อยน้อยกว่าจริงๆเออผมว่าเออดีเนาะเหนื่อยเหนื่อยน้อยกว่าการเอาลูกลงง่ายกว่าแต่ความหนักแน่นต้องบอกว่าแล้วแต่บุคคลนะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนตีหนักตบหนักอะไรขนาดนั้นนะครับแต่รู้สึกว่า ความเหนื่อยตัวนี้มันเหนื่อยน้อยกว่า แต่การที่เอาลูกลงแล้วจิกลงไปพุ่งๆอ่ะผมว่าไอ้ตัวหนึ่งร้อย แซด อะทำได้ดีกว่า เยอะนะครับก็อย่างที่บอกครับมันเป็นไม้ตีเดี่ยวแล้วก็หนักกว่าแล้วก็ก้านแข็งกว่า ตัวนี้เยอะนะครับมันก็ทำให้ตัวนั้นดีกว่าแต่ตัวนี้ก็ตบได้เรื่อยๆไม่เหนื่อยเท่าตัวนั้น <laughs> ตัวนั้นตบไปสองสามตบไปสองสามไม้นะผมก็เหนื่อยตัวนี้แบบ มันขึ้นแล้วก็ปุ๊บปุ๊บมันจังหวะที่คุณง้างขึ้นนะฮะแล้วคุณตบเนี่ยฮะ ตัวนี้เหนื่อยน้อยกว่าตัวนั้นจะเหนื่อยเยอะกว่านะครับก็ ตัวนี้ตีง่ายผมบอกตรงว่าตีง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วดูร่องนะครับอันนี้ก็ทำร่องขึ้นมาแบบอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ร่องขึ้นมาจนสุดนะครับของเดิมเนี่ย อาจจะทำให้สุดตรงนี้เขาก็อ้างว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะช่วย ถึงเรื่องแรงส่งอะไรต่างๆว่าไปนะครับผมไม่ลงลึกถึงมาก ถึงสเปคมากเท่าไหร่นะครับก็เอาจากประสบการณ์ที่ไปตีมาตัวนี้ก็ผมก็วัด balance point มันก็อยู่ประมาณเนี้ยแปดแปด เลขแปดนะครับเนี่ยเลขแปด เนี่ย อ่า ประมาณเลขแปดเนี่ยครับแล้วก็วัดมาแล้วก็ อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบ ถึงสามร้อยนะครับมันขึ้นอยู่กับคนปันกิฟก็แล้วกันเนี่ยที่ผมปันกิฟผ้าก็อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบได้เกือบสามร้อย ทีเดียวเลยนะครับไม้ตัวนี้ก็ถ้าตีก็ คุณก็จะไม่รู้สึก ว่าหัวมันหนักเกินไปจริงๆแล้วไม้ค่อนข้างที่จะ balance ทั้งไม้นะครับ เหมือนออกแนวไม้ balance เลยครับตีง่ายไม่รู้สึกว่ามันแบบ หนักแบบชัดเจนเหมือนกับพวกไม้แบบ Z Force ทู อย่างเงี้ยครับที่หัวมันหนักชัดเจนคือก้านมันแข็งก็จริงนะครับแต่ก้านตรงเนี้ย มัน มันบางพอมันบางเนี่ยคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยหัวมันหนักแล้วก็เวลาเหวี่ยงไปเนี่ย ชัดเจนครับ character ครับไม้แบบ ไอ้รุ่นแบบ Z Force ทู เนี่ยโอ้โหเห็นเลยหัวหนักมากไอ้นั้นเล่นไม่ไหวเหมือนกัน แต่ถามว่ามันดีดดีมันดีดดีดีดีกว่าตัวนี้อีกนะฮะ เอาวัดกันแบบบ้านๆครับตัวนั้นก็ดีดดีกว่าก้านแข็งหัวหนักนะครับตัวนี้ก็ ตีเรื่อยตีได้เรื่อยสบายๆครับถ้าคนเป็นสายตบชอบตบข้อมือไม่ค่อยดี ตัวนี้ช่วยได้ไม่ต้องใช้ข้อมือเยอะ นะครับใช้แรงแค่ตบธรรมดาก็ ตบลงแบบง่ายดายครับลูกไม่เหินลูกค่อนข้าง จิกพอสมควรครับแต่ก็ไม่ได้จิกมากถึงขนาดนั้นนะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับว่าเป็น Astok แปดแปด D Pro ก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงแล้วก็ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็คนก็จะทำคลิปไป แปดแปด S Pro มากกว่านะครับ ผมก็มาพูดตัวนี้ให้ฟังนะครับ ก็หวังว่าจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ แล้วก็คงจะใช้ไม้นี้ตีได้เต็มที่ครับ ก็ตีค่อนข้างเข้ามือได้ง่ายนะครับ ต้องบอกว่า ความเข้ามือมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบส่วนตัวถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่า ผมยังชอบ หนึ่งร้อย แซด มากกว่านะครับ ถ้า หนึ่งร้อย แซด หน้ามันใหญ่เท่านี้นิดหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะตีสนุกไอ้กว่านี้ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีครับ ตีสนุกตีสบายๆครับ ก็อาจจะอยู่กับผมสักพักหนึ่งจนกว่าจะมีไม้อะไรที่มันผมรู้สึกว่ามันโอเคกับผมมากกว่านี้ครับ ส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้มันเบาๆไปนิดหนึ่ง แล้วก็จากที่เราเปลี่ยนจากไม้นั้น ไม้ตีเดี่ยวมาเล่นไม้ตีคู่ก็ต้องคงต้องใช้เวลาปรับตัวไปสักพักหนึ่งนะครับ แต่กว่า Yonex กว่าจะออกไม้รุ่นใหม่ๆมาอย่างเงี้ยก็คงอีกสักพักหนึ่ง อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกขั้นหนึ่งครับ คิดว่า Yonex เริ่มจะมีหนทางและแนวทางครับ เริ่มใส่คำว่าโปรกับใส่ใส่คำว่าโปรมาแล้วเนี่ย ทำให้เห็นแนวทางชัดเจนว่าไม้สำหรับผู้เล่นแต่ละคนที่ต้องการไประดับนักกีฬาก็ดี หรือว่าระดับบุคคลทั่วไป หรือบุคคลเริ่มต้นเล่นอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ ตัวนี้ชอบไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับตัวนี้ครับ S แปดแปด D Pro นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการตีแบดนะครับ แล้วพบกันในในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ